ณใจกลางผืนทรายแห่งอียิปต์ที่ซึ่งกาลเวลาได้กัดกร่อนซากอารยธรรม จนเหลือเพียงธุลี มีเรื่องราวที่ถูกเล่าขานผ่านกระแสลมร้อนมานานนับพันปี เรื่องราวของรัตติกาลที่ยืนยาวกว่าแสงอรุณ และเงาที่ยิ่งใหญ่กว่าพีระมิดใด ๆ ในความมืดมิดใต้ผืนทรายที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา ที่ซึ่งดวงดาวนับล้านดวงทำได้เพียงส่องแสงอันริบหรี่ ยังมีบางสิ่งที่ชาวอายคุปต์โบราณ เชื่อมั่นว่ามันไม่เคยหลับใหล และไม่เคยตาย มันคือความโกลาหลในยุคบรรพกาล คือศัตรูนิรันดร์ของดวงอาทิตย์ คืออสรพิษร้ายที่ถูกจองจำไว้ในตำนาน แต่ทว่าในทุกค่ำคืนที่ดวงจันทร์สาดแสงสีเงินเยียบเย็นลงมาอาบไล้เนินทราย หากใครสักคนจ้องมองนานพอ อาจเห็นเงาดำทะมึนขนาดมหึมา เคลื่อนตัวผ่านยอดทิวทรายอย่างเงียบงัน เป็นเงาของงูยักษ์ที่เลื้อยผ่านกาลเวลา รอคอยวันที่จะตื่นขึ้นมา เพื่อกลืนกินแสงสว่างให้หมดสิ้นไปจากโลกใบนี้อีกครั้ง เพราะสำหรับมันแล้ว ตำนานไม่ใช่แค่อดีต แต่คือพันธสัญญาที่รอวันหวนคืน และดูเหมือนว่าวันแห่งการหวนคืนนั้นอาจมาถึงเร็วกว่าที่ใครคาดคิด ท่ามกลางแสงแดดที่แผดเผาจนอากาศสั่นไหว ร่างสูงสง่าของดรโจนาธานรีดก้าวลงจากรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อที่บัดนี้จอดนิ่งสนิทอยู่หน้าแหล่งขุดค้นแห่งใหม่ สายตาคมกริบสีเขียวเฮเซลของเขาจับจ้องไปยังโครงสร้างหินทรายที่เพิ่งถูกค้นพบโผล่พ้นผืนทรายขึ้นมาเพียงเล็กน้อย มันคือร่องรอยของสุสานที่โลกลืม สุสานของชาว Hyksos ชนเผ่าปริศนาที่เคยเข้ามายึดครองอียิปต์และตั้งตนเป็นฟาโรห์ ดรโจนาธานรีดคือนักอียิปต์วิทยาผู้มีชื่อเสียงที่สุดคนหนึ่งของโลก เขาเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาที่นี่ ไม่ใช่เพื่อตามหาสมบัติ แต่เพื่อตามหาความจริงที่ซ่อนอยู่ใต้จารึกโบราณ เขากล่าวกับทีมงานด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ที่แห่งนี้มีความเชื่อมโยงโดยตรงกับฟาโรห์องค์สุดท้ายของราชวงศ์ Hyksos ฟาโรห์ผู้มีนามว่า Apepi ซึ่งเป็นชื่อที่พ้องเสียงกับอสรพิษร้ายในตำนานอย่างน่าประหลาด และนี่คือจุดเริ่มต้นของการขุดค้นที่จะปลุกเงามืดให้ตื่นขึ้นจากหลับใหล ภารกิจครั้งนี้ ดรโจนาธาน รีดไม่ได้มาเพียงลำพัง เขายืนอยู่เคียงข้างทีมงานผู้เป็นหัวกะทิในแต่ละแขนง ผู้หญิงที่ยืนสงบนิ่งข้างๆเขา คือดรเลลาฮัสซัน นักภาษาศาสตร์โบราณชาวอียิปต์ผู้เฉียบแหลม ดวงตาสีอัลมอนด์ของเธอสามารถอ่านอักษรเฮียโรกลิฟิกได้ราวกับบทกวี เธอคือผู้กุมกุญแจสำคัญที่จะไขปริศนาจากแผ่นจารึก ถัดไปคือโอมาคาเลตมัคคุเทศก์หนุ่มเลือดอียิปต์ขนาดแท้ ผู้รู้จักทะเลทรายดีกว่าบ้านของตัวเอง รอยยิ้มและอารมณ์ขันของเขาคือสิ่งที่ช่วยหล่อเลี้ยงจิตใจของทีมในยามที่ต้องเผชิญกับความกดดัน และสุดท้าย หญิงสาวชาวไทยหนึ่งเดียวในทีม ศศิพิมพ์ชนก นักโบราณคดีรุ่นใหม่ไฟแรง ผู้เชี่ยวชาญด้านความเชื่อเปรียบเทียบ กล้องถ่ายรูปและสมุดบันทึกในมือของเธอ พร้อมที่จะเก็บทุกรายละเอียด พวกเขาทั้งสี่คนมาจากต่างที่ต่างวัฒนธรรม แต่มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน คือการเปิดประตูสู่สุสานของกษัตริย์ไร้บัลลังก์โดยที่ไม่รู้เลยว่า พวกเขากำลังจะปลุกบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าขึ้นมาด้วย ค่ำคืนแรกกลางทะเลทราย ภายในเต็นท์บัญชาการที่สว่างไสวด้วยแสงตะเกียง ดรเลลาฮัสสัน ได้เริ่มเล่าขานตำนานที่เก่าแก่ที่สุดเรื่องหนึ่งของอียิปต์ให้ทุกคนฟัง ขณะที่ภาพวาดโบราณจากม้วนกระดาษปาปิรุสถูกฉายขึ้นบนจอผ้าใบ มันคือเรื่องราวของวัฏจักรแห่งวันและคืน การต่อสู้ที่ไม่เคยมีวันสิ้นสุด เธอบรรยายว่า ทุกค่ำคืน หลังจากที่เทพรา สุริยเทพผู้ยิ่งใหญ่ เสร็จสิ้นภารกิจการมอบแสงสว่างให้แก่โลกมนุษย์ พระองค์จะทรงเรือสุริยศักดิ์สิทธิ์ล่องลอยเข้าสู่ดูอัตหรือโลกใต้พิภพ ซึ่งเป็นดินแดนแห่งความมืดและความตาย แต่การเดินทางนั้นไม่ได้ราบรื่น เพราะในทุกราตรีศัตรูตัวฉกาจของพระองค์จะรอคอยอยู่ มันคือ Apep อสรพิษยักษ์แห่งความโกลาหล ร่างกายของมันยาวสุดขอบฟ้า ดวงตาของมันสามารถสะกดให้เหล่าทวยเทพต้องหยุดนิ่ง และเสียงคำรามของมันทำให้แม่น้ำแห่งยมโลกต้องสั่นสะเทือน Apep จะพยายามขัดขวางเรือสุริยะ กลืนกินเทพรา เพื่อหยุดยั้งไม่ให้พระอาทิตย์ขึ้นในเช้าวันใหม่ หากวันใดที่ Apep ได้รับชัยชนะ โลกทั้งใบจะตกอยู่ในความมืดมิดชั่วนิรันดร์ ดังนั้นการต่อสู้ระหว่างเทพราและ Apep จึงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในทุกค่ำคืน มันคือสงครามระหว่างแสงสว่างและความมืด ระหว่างระเบียบและความโกลาหล เป็นตำนานที่ชาวอียิปต์โบราณภาวนาให้เทพราได้รับชัยชนะเสมอ แต่ลึกๆแล้ว พวกเขาก็รู้ดีว่า Apep ไม่เคยถูกทำลายได้อย่างแท้จริง มันเพียงแค่พ่ายแพ้ และรอคอยวันที่จะกลับมาอีกครั้ง ความเงียบเข้าปกคลุมเต็นท์ชั่วขณะ ความยิ่งใหญ่และน่าสะพรึงกลัวของตำนานทำเอาทุกคนพูดไม่ออก แต่แล้ว โอมาก็ทำลายความเงียบนั้นลงด้วยการหันไปทางสสิ แล้วทำเสียงขู่ฟ่อๆเลียนแบบเสียงงูอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย ฟ่อ ระวังนะคุณสสิ เดี๋ยวคืนนี้ Apep จะมาเข้าฝัน สสิที่กำลังจมอยู่ในภวังค์ถึงกับสะดุ้งสุดตัวจนเก้าอี้เกือบล้ม ก่อนจะหันมาทำหน้ายู่ใส่โอมา คุณโอมา อย่าแกล้งกันสิคะ แค่นี้ก็จินตนาการไปไกลแล้วเนี่ย เสียงหัวเราะของทุกคนก็ดังขึ้นพร้อมกัน ดรโจนาธานส่ายหัวเบาๆ พร้อมกับรอยยิ้ม ขณะที่ดรเลลาหัวเราะจนเห็นไรฟัน มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆ ที่ทำให้ทุกคนลืมความน่าเกรงขามของทะเลทรายยามค่ำคืน เป็นการยืนยันว่าถึงแม้ภารกิจเบื้องหน้าจะหนักหนาเพียงใด ความเป็นมนุษย์และมิตรภาพของพวกเขาก็ยังคงเป็นแสงสว่างที่อบอุ่นที่สุด เป็นเสียงหัวเราะที่ช่วยขับไล่เงาแห่งความกลัว แม้จะเป็นเพียงชั่วคราวก็ตาม รุ่งเช้าวันต่อมา การขุดค้นก็ได้ดำเนินต่อไป และแล้วสิ่งที่ดรโจนาธานรอคอยก็ปรากฏขึ้น คนงานได้ค้นพบแผ่นศิลาจารึกขนาดใหญ่ที่ยังคงมีสภาพสมบูรณ์อย่างน่าอัศจรรย์ หลังจากทำความสะอาดอย่างระมัดระวัง ภาพที่ปรากฏขึ้นก็ทำให้ทีมงานแทบหยุดหายใจ กล้องซูมเข้าไปใกล้ เผยให้เห็นขาทูช หรือวงรีล้อมพระนามของฟาโรห์ซึ่งสลักชื่อ Apepi ไว้อย่างชัดเจน แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้น คือสัญลักษณ์ที่อยู่รายล้อมพระนาม มันคือรูปสลักของงูยักษ์ที่ขดตัวเป็นวงกลม ล้อมรอบขาทูชนั้นไว้ ราวกับกำลังปกป้องหรือจองจำ ดรโจนาธานใช้ปลายนิ้วลูบไล้ไปตามรอยสลักอย่างแผ่วเบา แววตาของเขาเป็นประกาย นี่แหละหลักฐานที่เราตามหา เขาพูดเสียงเรียบ นี่คือหลักฐานชิ้นแรกและชิ้นเดียวที่เชื่อมโยงฟาโรห์แห่ง Hyksos เข้ากับตำนาน Apep โดยตรงอย่างที่ไม่เคยมีใครค้นพบมาก่อน บัดนี้เรื่องเล่าเมื่อคืนได้ก้าวออกมาจากม้วนปาปิรุสมาปรากฏอยู่บนแผ่นหินที่จับต้องได้ และมันกำลังจะนำพวกเขาดำดิ่งลงไปสู่ความลับที่ลึกยิ่งกว่าเดิม ค่ำคืนที่สองผ่านไปอย่างเงียบสงบ หลังจากที่ทีมงานคนอื่นๆ เข้านอนแล้ว ดรโจนาธาน และดรเลลาฮัสซัน ยังคงนั่งอยู่ข้างกองไฟ เปลวไฟสีส้มสะท้อนอยู่ในดวงตาของคนทั้งคู่ ความเงียบที่โรยตัวอยู่รอบกายไม่ได้ทำให้รู้สึกอึดอัด แต่กลับเปิดโอกาสให้บทสนทนาที่ลึกซึ้งได้เริ่มต้นขึ้น คุณเชื่อเรื่อง Apep จริง ๆ หรือครับ ดรเลลา โจนาธานถามขึ้นทำลายความเงียบ ไม่ใช่ในฐานะตำนาน แต่ในฐานะสิ่งมีชีวิต เลลาเงยหน้าขึ้นสบตาเขา แววตาของเธอจริงจัง สำหรับฉัน วิทยาศาสตร์คือเครื่องมือที่ใช้อธิบายโลก แต่ศรัทธาคือสิ่งที่ช่วยให้เราเข้าใจในสิ่งที่วิทยาศาสตร์ยังไปไม่ถึง บรรพบุรุษของฉันไม่ได้สร้างตำนานเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อความบันเทิง แต่เพื่ออธิบายพลังที่ยิ่งใหญ่เกินกว่าพวกเขาจะเข้าใจ โจนาธานพยักหน้าช้าๆ บางทีความจริงอาจอยู่ตรงกลางระหว่างสองสิ่งนั้น บทสนทนาของพวกเขาดำเนินไปจากเรื่องตำนานสู่เรื่องความฝันและเรื่องราวส่วนตัว เป็นครั้งแรกที่กำแพงแห่งความเป็นนักวิชาการได้ทลายลง เผยให้เห็นความผูกพันที่เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆ ท่ามกลางความมืดของทะเลทราย การขุดค้นในวันถัดมาได้นำพวกเขาไปสู่ทางเข้าอุโมงค์ที่ซ่อนอยู่หลังแผ่นศิลาจารึก อากาศภายในนั้นเย็นยะเยือก และเต็มไปด้วยกลิ่นอับของกาลเวลา ลำแสงจากไฟฉายคาดศีรษะของแต่ละคนสาดส่องไปมา เผยให้เห็นผนังถ้ำที่เต็มไปด้วยภาพสลักโบราณ และส่วนใหญ่เป็นภาพของงู งูในทุกอิริยาบถ งูที่กำลังต่อสู้ งูที่กำลังหลับใหล และแล้วเหตุการณ์ประหลาดก็เกิดขึ้น เมื่อลำแสงไฟฉายของสสิสาดไปกระทบกับภาพสลักรูปงูขนาดใหญ่ตัวหนึ่ง รอยสลักนั้นก็พลันเรืองแสงสีเขียวจางๆขึ้นมา ก่อนจะดับวูบลงในทันที เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ สสิร้องออกมาเสียงสั่น ทุกคนพยักหน้า ไม่มีใครพูดอะไร มีเพียงความเย็นที่แล่นผ่านสันหลัง สสิพยายามทำใจดีสู้เสือ เออ ถ้าเกิดไฟฉายดับขึ้นมาตอนนี้แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันจะเป็นคนแรกที่วิ่งออกไปเอง แม้จะเป็นการพูดติดตลก แต่ก็ไม่มีใครหัวเราะออกมาได้เต็มเสียง เพราะทุกคนรู้ดีว่า พวกเขาไม่ได้เป็นแค่ผู้มาเยือนอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นผู้บุกรุกที่กำลังถูกจับตามองโดยบางสิ่งบางอย่างแล้ว พวกเขาเดินลึกเข้าไปในอุโมงค์เรื่อยๆ ทางเดินเริ่มลาดลง นำพวกเขาไปสู่ห้องโถงขนาดเล็กที่ดูเหมือนจะเป็นเพียงทางตัน และในตอนนั้นเอง ตะเกียงน้ำมันโบราณที่โอมาจุดขึ้น ก็เริ่มสั่นไหวอย่างรุนแรง เปลวไฟเต้นระริก ราวกับมีลมพายุพัดเข้ามา ทั้งๆที่ในอุโมงค์นั้นไม่มีลมแม้แต่น้อย ทันใดนั้น เงาดำขนาดมหึมา ก็ทาบทับลงบนผนังถ้ำฝั่งตรงข้าม มันเป็นเงาที่ชัดเจน เงาของส่วนหัวของอสรพิษขนาดใหญ่ที่กำลังเลื้อยผ่านไปอีกฟากหนึ่งของผนังหิน เงามันใหญ่โตเสียจนทำให้เงาของคนทั้งสี่ยิ่งดูเล็กกระจ้อยร่อย เงาดำนั้นเคลื่อนผ่านไปอย่างรวดเร็ว ทิ้งไว้เพียงเสียงลมคำรามที่ดังก้องอยู่ในหูของทุกคน และความเงียบที่น่าขนลุก สสิตัวแข็งทื่อ โอมากำมีดสั้นในมือแน่น ขณะที่ด็อกเตอร์โจนาธานจ้องมองผนังหินว่างเปล่านั้นด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อ และเป็นด็อกเตอร์เลล่าที่พึมพำออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเทา นี่คือสัญญาณเตือน ไม่ใช่ภาพลวงตา Apep ตื่นขึ้นแล้วจริงๆ เงาปริศนาที่ปรากฏขึ้นไม่ได้ทำให้พวกเขากลัวจนต้องล่าถอย แต่มันกลับยิ่งกระตุ้นความอยากรู้ของด็อกเตอร์โจนาธานมากขึ้น เขาเชื่อว่าผนังหินที่ดูเหมือนทางตันนั้นต้องมีกลไกบางอย่างซ่อนอยู่ และมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ หลังจากสำรวจอยู่พักใหญ่ พวกเขาก็พบแผ่นหินที่สามารถผลักเข้าไปได้ เผยให้เห็นทางเดินที่ทอดลึกลงไปเบื้องล่าง ปลายทางของมันคือห้องโถงใต้ดินขนาดมหึมา และสิ่งที่ตั้งตระหง่านอยู่กลางห้องนั้น ก็ทำให้ทุกคนลืมหายใจ มันคือโรงหินแกรนิตสีดำสนิทที่มีขนาดใหญ่กว่าโรงศพของฟาโรห์องค์ใด ๆ ที่เคยมีการค้นพบ บนฝาโรงสลักพระนาม Apepi ไว้อย่างชัดเจน แต่รายล้อมพระนามนั้นคือร่องรอยของอักษรจารึกที่เป็นเหมือนคาถาผนึก ดรโจนาธานเดินสำรวจไปรอบๆ ก่อนจะกล่าวขึ้นว่า นี่อาจไม่ใช่สุสาน แต่อาจเป็นคุก เป็นไปได้ว่า ฟาโรห์ Apepi อาจไม่ได้บูชา Apep แต่พระองค์อาจจะเป็นผู้ที่พยายามผนึกมันไว้ที่นี่จริง ๆ เพื่อปกป้องอียิปต์จากอำนาจของมัน แต่ดูเหมือนว่าการเปิดประตูเข้ามาในห้องโถงแห่งนี้ คือการทำลายผนึกนั้นไปโดยไม่รู้ตัว ทันทีที่ดรโจนาธานพูดจบ ผนังถ้ำทั้งสี่ด้านก็เริ่มสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ฝุ่นผงร่วงกลาวลงมาจากเพดาน รอยแตกเริ่มปรากฏขึ้นบนผนังหินราวกับใยแมงมุม และจากรอยแตกที่ใหญ่ที่สุดรอยหนึ่ง แสงสีแดงฉานก็สาดส่องออกมา พร้อมกับดวงตาสีเลือดขนาดมหึมาที่กำลังจ้องมองลอดเข้ามา มันคือดวงตาของอสรพิษ ดวงตาที่เต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราด และความหิวกระหายที่ถูกจองจำมานานนับพันปี เสียงขู่ฟอฟอดังกระหึ่มจนทำให้แผ่นดินสะเทือน สถานการณ์บีบคั้นถึงขีดสุด โอมาตะโกนให้ทุกคนหนี แต่ด็อกเตอร์เลลากลับวิ่งไปที่โลงหิน เราหนีไม่ทันหรอก ทางเดียวที่จะรอดคือต้องทำพิธีผนึกมันอีกครั้งตามที่จารึกไว้ บัดนี้พวกเขาต้องเลือกระหว่างการวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด หรือจะอยู่เผชิญหน้ากับตำนาน เพื่อผนึกความโกลาหลนี้กลับลงไปในความมืดอีกครั้ง และพวกเขาไม่มีเวลาให้ตัดสินใจอีกแล้ว กำแพงหินทนแรงกดดันไม่ไหวอีกต่อไป มันพังทลายลงมาเป็นเสียงเสียง และร่างที่แท้จริงของ Apep ก็ได้ปรากฏขึ้นเต็มสองตา มันเลื้อยผ่านช่องโหว่เข้ามาในห้องโถงอย่างช้าๆ แสงจากตะเกียงที่สั่นไหวสาดส่องให้เห็นเกล็ดสีดำมะมืมที่มันวาวราวกับนิล ขนาดของมันใหญ่โตเกินกว่าจินตนาการ ลำตัวของมันใหญ่กว่าเสาหินในวิหารคานัก และส่วนที่เข้ามาในห้องโถงนี้ ดูเหมือนจะเป็นเพียงส่วนหัวของมันเท่านั้น ดวงตาสีแดงเพลิงของมันจ้องเขม็งมายังมนุษย์ตัวเล็กๆทั้งสี่ มันอ้าปากกว้าง เผยให้เห็นเขี้ยวโค้งงอที่คมกริบ และมีขนาดใหญ่เท่าแขนคน เสียงคำรามที่เปล่งออกมานั้น ไม่ใช่เสียงของสัตว์ แต่เป็นเสียงของความโกลาหล เป็นเสียงของรัตติกาลที่กำลังจะกลืนกินทุกสิ่ง ทีมงานทั้งสี่ยืนนิ่งตะลึงงัน สมองปฏิเสธที่จะรับรู้ภาพที่เห็นตรงหน้า เพราะสิ่งที่เคยเป็นแค่ตำนานในหน้ากระดาษ สิ่งที่เคยเป็นแค่ภาพวาดบนฝาผนัง บัดนี้ได้เลื้อยออกมา และกำลังเผชิญหน้ากับพวกเขาแล้ว ท่ามกลางความโกลาหลและความสิ้นหวังนั่นเอง ดรโจนาธานก็ตัดสินใจ เขาวิ่งไปสมทบกับดรเลลาที่หน้าโลงหิน ผมอยู่กับคุณ เขาตะโกนแข่งกับเสียงคำราม เลลาน้ำตาคลอเบ้า แต่ก็พยักหน้ารับอย่างเด็ดเดี่ยว ทั้งคู่เริ่มช่วยกันอ่านคาถาโบราณที่สลักอยู่บนฝาโลง เป็นภาษาที่ตายไปแล้วนับพันปี แต่ในวินาทีนั้นมันกลับทรงพลังและมีความหมายมากกว่าภาษาใด ๆ ในโลก ขณะที่ Apep กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ โจนาธานก็ยื่นมือไปกุมมือของเลลาไว้แน่น ไออุ่นจากฝ่ามือของเขาช่วยเรียกสติของเธอกลับคืนมา เขามองลึกเข้าไปในดวงตาของเธอ สายตาที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่น และอะไรบางอย่างที่ลึกซึ้งกว่านั้น ด็อกเตอร์เลลา ฟังผมนะ ถ้าเรารอดจากเรื่องบ้าๆนี้ไปได้ ผมอยากจะใช้เวลาทั้งหมดที่เหลืออยู่ เพื่อศึกษาเรื่องนี้ไปพร้อมกับคุณ ตลอดไป ในวินาทีแห่งความเป็นความตายนั้น คำพูดของเขากลับกลายเป็นคำสัญญาที่ทรงพลังที่สุด เป็นแสงสว่างเพียงหนึ่งเดียว ท่ามกลางเงาแห่งความตาย ราวกับว่าคำสัญญานั้นได้ปลุกพลังบางอย่างขึ้นมา เสียงของคนทั้งคู่ที่อ่านคาถาโบราณเริ่มดังก้องกังวานไปทั่วทั้งห้องโถง อักษรจารึกบนโลงหินเริ่มเปล่งแสงสีทองสว่างจ้าขึ้น โอมาและสสิที่ตั้งสติได้ ก็รีบนำคบเพลิงที่ยังติดไฟอยู่ไปปักไว้รอบโลงหินตามสัญลักษณ์ที่เห็น แสงจากคบเพลิงสว่างวาบขึ้นพร้อมกัน ผสานกับแสงสีทองจากโลงหิน จนกลายเป็นโดมพลังงานที่สั่นสะเทือนไปทั้งปฐพี Apep คำรามลั่นด้วยความเจ็บปวด มันพุ่งเข้าใส่โดมพลังงานนั้น แต่ก็ถูกผลักกลับไปอย่างรุนแรง คาถาโบราณได้ถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง มันไม่ได้สังหารอสรพิษยักษ์ แต่มันกำลังผนึกมันกลับสู่ความมืด ร่างมหึมาของ Apep ค่อยๆ ถูกดึงกลับเข้าไปในเงามืด หลังกำแพงที่พังทลาย เสียงคำรามของมันค่อยๆ จางหายไป เหลือไว้เพียงเสียงสะท้อนสุดท้ายที่เต็มไปด้วยความอาฆาต ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบสงบลง แสงสว่างค่อยๆ ดับวูบ เหลือเพียงแสงจากคบเพลิงที่ยังคงลุกโชนอยู่ เช้าวันใหม่มาเยือน แสงอาทิตย์สีทองสาดส่องลงมายังทะเลทรายอีกครั้ง เป็นสัญญาณว่าเทพราได้รับชัยชนะอีกวาระหนึ่ง ทีมงานทั้งสี่ที่รอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด ยืนมองดวงอาทิตย์ขึ้นด้วยความรู้สึกที่ยากจะอธิบาย พวกเขาไม่ได้เพียงแค่ขุดค้นพบสุสาน แต่ได้ต่อสู้กับตำนาน และเป็นผู้ผนึกมันกลับไป ความเหนื่อยล้า ความโล่งใจ และความผูกพันที่ก่อตัวขึ้น ทำให้พวกเขารู้ว่าชีวิตจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีกต่อไป แต่ขณะที่ทุกคนกำลังรู้สึกถึงความหวัง กล้องก็ค่อยๆแพนออกไป จับภาพที่เนินทรายไกลลิบๆ ที่ซึ่งเงาทอดยาวของอรุณรุ่งได้เปิดเผยให้เห็นร่องรอยบางอย่าง มันคือรอยเลื้อยขนาดมหึมาบนผืนทราย ที่ทอดยาวจากทิศตะวันตกไปสู่ทิศตะวันออก ก่อนจะเลือนหายไปสุดขอบฟ้า ราวกับจะบอกเป็นนัยว่าตำนานนั้นไม่เคยตาย มันเพียงแค่รอคอย คืนต่อไป ที่เงาจะหวนกลับมากลืนกินแสงสว่างอีกครั้ง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ถ้าคุณเชื่อว่า บางตำนานอาจเป็นเรื่องจริง ขอบคุณค่ะ